ยังไม่จบเรื่องเท้า อยู่ไหนก็อย่าเอาเท้าหัวขาว
มันไม่เหมือนทะเล
เยอะมากเลย ดูก่อน
ไหนคะ อ๋อหอ
ป้า แต่หนูไปขุดอีกนะ
อันนี้ยุนโซชอบกิน เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเปลือกหอย เป็นเขาเรียกว่าหอยนะ หอยเม็ดทราย มันสามารถกินได้นะครับ แต่ว่ายุนโซให้เก็บเป็น ที่ระลึกฝากย่า
ทรายกับทะเล น้ำที่ซัดทรายรวมกัน เหมือนว่าฉันกอดตัวเธอไว้ ที่ที่เราสองคนมีรักและมีสุข ทุกครั้งที่มา อยู่ตรงนี้ ที่ที่ใจสองใจเป็นคลายทรายกับทะเล น้ำที่ซัดทรายรวมกัน เหมือนว่าฉันกอดตัวเธอไว้ ให้เธอรู้ดี อยากให้เธอรู้ว่าก็ยังเฝ้าคอยเราสอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดชะอำนะครับ มัน สุขมากครับตอนนี้
อยากให้เธอรู้ว่าก็ยังเฝ้าคอยเราสอง